มาวันนี้ขออนุญาต ส่งงานรถคันหนึ่งนะ Honda Sonic คันนี้จะเป็น Sonic ตัวเก่านะ เอ้ยตัวใหม่ตัวใหม่นะ แต่ว่าวางเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง CBR 150R นะคราวนี้พูดให้ถูกแล้ว ผมพูดไม่ค่อยถูกมาหลายรอบเพราะว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องบล็อกใหม่มันจะมี CB แล้วก็ CBR นะตัวนี้จะเป็น CBR 150R ที่จะเป็น All New ตัวประมาณปี 19 นะ ก็ปี 19 ก็เรือนไมล์ก็จะเป็นตัวนี้ตากล้องมาดูใกล้ๆ เรือนไมล์จะเป็นตัวนี้นะ จะเป็นออกเหลี่ยมๆอย่างนี้หน่อย แต่ถ้าเป็นตัว 18 เรือนไมล์จะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนคล้ายๆ MNX ตัวนี้ปี 19 19 จะเรือนไมล์จะหน้าตาคล้ายๆกับพวกปี 21 นะ หน้าตาเรือนไมล์ก็สวยอย่างนี้เลย นี่ นะครับ ฟังก์ชันของเรือนไมล์เอาให้เห็นเรือนไมล์นะตากล้อง ฟังก์ชันของเรือนไมล์ก็จะมีบอกรอบเครื่องตรงนี้นะ รอบเครื่อง แล้วก็ตัวนี้จะ บอกเกียร์ แต่ตอนนี้คือรถจอดอยู่ในสถานะเกียร์ N ก็จะขึ้นตรงนี้ แต่ถ้าเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5เกียร์6ก็จะขึ้นตรงนี้นะ แล้วก็ตัวนี้บอกความเร็ว ตัวนี้บอกน้ำมัน แล้วก็ตรงนี้จะบอก เลขกิโลที่วิ่งไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นนาฬิกาสามารถตั้งได้นะ แล้วก็ ลงมาถึงตรงเครื่อง คันนี้เราทำอะไรไปบ้างนะ คันนี้เราแปลงคอลีดใหม่ ด้วยเนื่องจากเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องปี 19 นะ แต่คอลีดตัวนี้เราเบิกของ ปี 18 มาก็คือว่าปี 18 เนี่ยคอลีดตัวนี้มันจะสั้น ข้อดีของคอลีดสั้นก็คือว่าเวลาเรามาใส่ในรถโซนิกเนี่ย เราใส่ชุดสีเนี่ย คือมันจะใส่ได้ไม่ติดก็คือมันจะใส่ได้เลย แต่ถ้าเป็นที่เป็นปี 19 20 ที่เป็นคอลีดตัวใหม่ คอลีดถ้าเดิมๆจะมีคอยางขึ้น เดี๋ยวผมจะใส่รูปไปให้ดูนะ ก็ตัวนั้นคอลีดตัวนั้นเวลาทำแล้ว ตัวลิ้นเร่งมันจะอยู่สูง เวลาเราใส่ชุดสีมันก็จะติด แต่ถ้าอย่างเงี้ย มันจะไม่ติด ถ้าติดก็คือแค่เบียดตรงนี้หน่อยเดียวก็อาจจะปาดชุดสีนิดนึงแค่นั้นนะครับ ก็คือใส่ได้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้กล่องก็จะเป็นกล่องรหัส K45 นะ K45 ตัวนี้ก็สามารถ remap ได้ คันนี้ก็เอาไป remap มาแล้วเรียบร้อย คันนี้ remap มาได้ 16.5 แรงม้านะ เนื่องจากจริงๆเนี่ย CB ตัวเนี้ย CBR ตัวเนี้ยเดิมๆเนี่ยของเดิมมันก็ประมาณ 16 แรงม้าอยู่แล้วนะ แต่ที่มันได้แค่ 16.5 เพราะว่านี่ตากล้องหันมาดูตรงนี้ คันเนี้ยเขาใส่เป็นปลายท่อเดิมๆเลย ดูปลายท่อเดิมๆโซนิกเนี่ยคือมันอั้น นะ มันปั่นไม่ออกแล้วก็สเตอร์หลังของคันเนี้ย นะสเตอร์หลังเนี่ยมันเล็กไป มันจะต้องไปเพิ่มขนาดที่ใหญ่ขึ้น เพราะว่าเดิมทีเนี่ยของเดิม CBR เนี่ยสเตอร์มันใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ว่าเรามาใส่ในบอดี้โซนิกเนี่ยเราก็ต้องไล่สเตอร์ใหม่ ตอนที่เราไปขึ้น dyno ก็คือปั่นแรงม้าแล้วมันได้ 16.5 หลังจาก remap มาแล้วนะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็คันนี้ ระบบไฟ ระบบไฟนะครับ รีเลย์สตาร์ทตัวเนี้ยเราใช้เป็นรีเลย์สตาร์ทของ CB 150i ก็คือเป็น CBR 150R ก็คือเป็นตัว gen เก่านะ พวกปี 14 อะไรเงี้ยที่เป็นรีเลย์ตัวสี่เหลี่ยม เพราะว่ารีเลย์ตัวเนี้ยมันจะมีฟิวส์30 แอมป์ดักอยู่ตรงนี้นะ เวลาชาร์จก็คือว่ามัน หรือว่าชาร์จเกินหรืออะไรเงี้ยก็คือฟิวส์ตัวนี้มีตัวดักตัวหนึ่งแต่ถ้าเป็นรีเลย์เดิมๆของมันมันจะเป็นกลมๆนะไม่มีฟิวส์นะครับ แล้วก็อ่ะตากล้องมาก้มมาดูตรงนี้หน่อยครับ ระบบถังน้ำมันปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง เราฝังปั๊มติ๊กไว้ใต้ถังอย่างนี้นะ ทางด้านบน ด้านบนเนี่ยก็คือถังเหมือนเดิมเลยของเดิมโซนิกนะครับ ใต้ถังปั๊มอยู่ใต้ถังอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ คอยไฟเราย้ายมาอยู่ตรงนี้นี่ใต้นี้นะครับ คอยไฟอยู่นี่เลย แล้วตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กพัดลมสำหรับใส่พัดลมนะ ถ้าเกิดว่าเจ้าของรถอยากใส่พัดลมก็เสียบปลั๊กตัวนี้ได้เลย ก็ซื้อพัดลมของหม้อน้ำตัวนี้ CB 150มาใส่นะครับ แล้วก็คันนี้ตัววัดอุณหภูมิ ตัววัดอุณหภูมิตากล้องตาลายละหันทางนี้หน่อยครับ ตัววัดอุณหภูมิโดยปกติถ้าเป็นของตัว I มันจะอยู่แถวๆตรงนี้นะ ตอนนี้ก็คือคันนี้ไม่ได้ใส่วาล์วน้ำแล้ว แล้วก็ตัววัดอุณหภูมิเนี่ยไม่ได้ฝังหม้อน้ำด้วย เพราะว่าถ้าเป็นเครื่อง gen ใหม่เนี่ย ถ้าเป็นเครื่อง gen ใหม่เนี่ยเซนเซอร์มันจะอยู่กลางเครื่อง ตัววัดความร้อนมันจะเซนเซอร์มันจะอยู่ตรงที่เสื้อสูบเลยนะครับ แล้วก็แผ่นชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ แผ่นชาร์จ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น stop เบรกเท้าสำหรับถ้าเกิดเจ้าของรถอยากเหยียบเบรกแล้วให้ไฟท้ายติดก็ซื้อสวิตช์ดันๆมาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อตรงนี้ได้เลย ก็คือเวลาเหยียบเบรกไฟท้ายก็จะติด นี่ก็จะเป็นสาย K-line เอาไว้เช็คโค้ดลบโค้ด remap ก็คือเสียบปลั๊กนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็นรีเลย์ไฟเลี้ยว ในคลิปนี้คือตัวเนี้ยจะเป็นรีเลย์ของพวกตระกูล 250 300 ซึ่งที่มันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าของเดิม เพราะว่าถ้าเป็นของเดิมเนี่ยตัวมันจะเล็กนะ ตัวมันจะเล็กแล้วก็ถ้าเกิดจะใช้ของเดิมที่เป็นของเดิมกับชุดไฟมาเลยเนี่ย เราไม่สามารถที่จะใช้หลอดไฟเลี้ยวแบบนี้ได้ หลอดไฟเลี้ยวก็คือจะต้องเป็น LED ต้องเป็น LED อย่างเดียวนะหลอดไฟเลี้ยว ก็คือตอนเนี้ยเจ้าของรถสามารถจะใส่ LED ก็ได้จะใส่หลอดไส้แบบนี้ก็ได้เพราะว่าเราเปลี่ยนรีเลย์ตัวนี้แล้ว ก็คือใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล่องฟิวส์กล่องฟิวส์คุมระบบนะ ตัวแรกจะเป็นตัวนี้นะ ถ่ายไว้นะครับ เดี๋ยวเผื่อเจ้าของเขาจะได้มาดูทีหลัง ก็ตัวแรกตัวนี้นี่นะครับ ตัวนี้จำนะ ตัวนี้สายสีแดงตรงนี้ อันนี้จะเป็นฟิวส์ main ก็คือเป็นพวกของพวกกุญแจนะครับ ตัวที่ 2 จะเป็นพวกของไฟส่องสว่าง ไฟเลี้ยว ไฟท้าย ไฟเรือนไมล์ตัวที่ 3 นี้จะเป็นฟิวส์คุมกล่องไฟนะครับ กล่องไฟ แล้วก็ปั๊มติ๊กก็คือฟิวส์ตัวนี้กล่องไฟปั๊มติ๊กหัวฉีดอยู่ตัวนี้คอยไฟอยู่ตัวนี้ ตัวที่ 2 นี่คือเรือนไมล์ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยว ตัวที่ 1 คือกุญแจนะครับ ถ้าเกิดเปิดกุญแจไม่ติดให้เช็คฟิวส์3ตัวนี้ก่อนเลย ถ้าไม่มีขาดก็ไปเช็คที่รีเลย์สตาร์ทนะ เพราะว่าตรงรีเลย์สตาร์ทมีฟิวส์30 แอมป์อีกตัวหนึ่งประมาณนี้ นะครับ แล้วก็คันนี้ตอนนี้เขาเจ้าของรถใส่เป็นแบตเตอรี่ 5 แอมป์น่าจะ 5 แอมป์นะตัวนี้5 แอมป์ก็คือผมปาดกล่องแบตตรงนี้ไว้ให้แล้ว นี่ ปาดตรงนี้ไว้แล้วนี่ปาดไปแล้วก็คือเจ้าของรถก็ไปซื้อแบตเตอรี่ 7 แอมป์มาใส่ได้เลยนะผมปาดไปให้เรียบร้อย เพราะว่าจริงๆเนี่ย CBR เนี่ยผมแนะนำว่าควรใส่แบตเตอรี่ขั้นต่ำ7แอมป์นะแบตเตอรี่ขั้นต่ำ7แอมป์ แล้วก็เดี๋ยวดูในเรื่องของไฟเลี้ยว นะครับคันนี้ข้างขวาไม่มีปุ่ม off run แต่ชุดไฟเนี่ยผมทำ off run ไว้แล้ว ถ้าเกิดว่าอนาคตเจ้าของรถอยากเปลี่ยนเป็นสวิตช์สตาร์ทและมี off run อยู่ข้างขวาก็สามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็ไม่ต้องยกรถไปหาผมซื้อแต่สวิตช์ส่งมาอย่างเดียวนะ ส่วนข้างซ้าย ข้างซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นสวิตช์ตระกูลเข้ามานี่หน่อยครับใกล้ๆ ข้างซ้ายเนี่ยสวิตช์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ตระกูลCBR 650 ข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นสวิตช์ตระกูลตัวเดียวกับ CBR 650 นะ ก็หรือคลิก 150 หน้าตามันก็จะเหมือนกันแบบนี้เลย ก็จะมีปุ่มพาหมากในตัว ปุ่มไฟสูงไฟต่ำปุ่มพาร์ทไฟแต่ไฟเลี้ยวนะ พาร์ทไฟก็กดลงทีนึงเนี่ยเห็นไหม กดก็คือดูที่หน้าจอเห็นไหมมันจะติด เห็นไหมไฟสูงก็กดฝั่งนี้นี่ไฟสูงก็ติดนะ แล้วก็ไฟเลี้ยว มันก็จะเลี้ยวแบบซิ่งๆอย่างนี้เลย ดูที่หน้าจอเห็นไหม ลองไปดูที่ไฟท้าย ไฟท้ายเลี้ยวซิ่งไหม อันนี้คือเป็นรีเลย์เดิมๆนะ มันจะกระพริบเร็ว แต่ถ้าอยากเร็วกว่านี้ก็ต้องไปซื้อพวกรีเลย์แต่งมาใส่แต่จริงๆ เท่านี้ผมว่ามันก็เร็วแล้วนะซ้ายขวานะ ติดไหม ติดครบนะครับ แล้วก็ คันนี้ปุ่มพาหมากไม่ต้องไปซื้อกล่องใส่เพราะว่าสวิตช์ตัวนี้ มันมีพาหมากในตัวนะ มีพาหมากในตัว ดูไฟท้ายติดคู่ เห็นไหม ก็คือ ปุ่มมัน control หมดแล้วเรียบร้อย ไม่ต้องไปซื้อกล่องอะไรมาใส่เพิ่ม แล้วก็คันนี้ ไม่มีแค่อย่างเดียวก็คือไม่มีแต่แต่ไม่ดัง เพราะว่าเจ้าของรถไม่ได้ใส่แต่ไปให้ แล้วก็ ขั้วไฟตรงนี้ก็คือใส่ได้เลย แต่ว่าขั้วไฟหน้าเขาก็ไม่มีไฟให้เขาไปซื้อขั้วไฟหน้าใส่ก็คือผมทำสายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ทางด้านหน้านะของโคมไฟนะ อันนี้คือเขาไม่มีปลั๊กไฟใช่ไหมผมก็จะอธิบายให้ฟังว่า อันนี้เนี่ยนี่คือปลั๊กแตนะปลั๊กแตเจ้าของรถก็ซื้อแตมาใส่แล้วก็เสียบได้เลย แล้วชุดนี้ ก็จะเป็นชุดของไฟหน้านะครับ มีสายอยู่ประมาณ 6 เส้น ไฟสูง สีน้ำเงินไฟสูง สีขาวไฟต่ำ สีเขียว ไฟกาว สีส้มเลี้ยวซ้าย สีฟ้าเลี้ยวขวา แล้วก็สีเขียวตัวใหญ่ๆนี้ก็คือกาวไว้ต่อไฟเลี้ยวนะ ครับ นี่เดี๋ยวผมจะต่อไฟเลี้ยวไว้ให้เลย อันไหนข้างซ้าย อันนี้ก็คือต่อไฟเลี้ยวไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดู นี่เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา โอเค ติดปกติหมด ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากใส่ไฟสูงไฟต่ำไฟหน้าก็ซื้อขั้วมาใส่ได้เลย โอเค ประมาณนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูนะ สตาร์ทให้ฟังดู แบตหมดป่ะเนี่ย เงียบๆแบบนี้เลย ติดมือมาก อันนี้เบิ้ลนิดเดียวพอ เพราะว่าคนอยู่เยอะนะ เดี๋ยวรำคาญเพื่อนบ้าน เงียบจริงๆ ฟังเสียงเครื่อง เงียบกริบนะครับ โอเค ก็จบการรีวิวก็จะประมาณนี้ แล้วก็ใครที่สนใจที่อยากจะทำสายไฟหรือแปลงถังน้ำมัน หรืองานวางเครื่องแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะ ที่เพจ Facebook Ping Lakha Chanel นะครับ ก็โอเค วันนี้ก็ต้องไปกันก่อนนะ แล้วก็คันนี้ถ้าเกิดเดี๋ยวเขาทำเป็นล้อโตเสร็จอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมาขอเขารีวิวอีกทีหนึ่งว่าหลังจากที่รถเขาทำเสร็จแล้วจะสวยไหมคันนี้แต่ผมว่าสวยแน่นอนเพราะเห็นคร่าวๆแล้วเขาทำล้อโตล้อใหญ่สาย circuit นะโอเควันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับไปก่อนครับสวัสดีครับ